ครบเครื่องเรื่องไอที
ครับ วันนี้นะครับ สำหรับนะครับท่านที่ใช้ มือถือนะครับของ iOS นะครับ จะโหลดแอป ทำยังไงนะครับในตัว มื้อจั๋นวันดีนะครับ เมื่อวานผม ทดสอบ วิธีการใช้งานนะครับ ผมไม่ได้ทำแอปนะครับขึ้น App Store นะครับ แต่ว่าในตัวของแอปเนี่ย ผมทำให้มัน สามารถนะครับใช้งานได้ เหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนเราใช้งานบนแอปนะครับ วิธีการนะครับจะทำยังไงนะครับสำหรับฝั่งของ iOS นะครับ ให้นะครับอันดับแรกนะครับ ให้ท่านไปที่ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube เอ่อ เอ่อ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที นะครับของเรานะครับ เมื่อเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ท่าน ไปดูคลิปล่าสุดนะครับของเมื่อวานที่ผมอัพไปนะฮะ จะมี ตรงใต้ description นะนะครับ ตรง ตรงใต้ description นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีนะครับมีทั้ง Android นะครับ Android ก็จะเป็นอันบนนะครับก็จะเป็น เอ พี เค นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็ติดตั้งใช้งาน ส่วนของ iOS นะครับจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมใส่ไว้ให้นะฮะ ท่านก็แตะ แตะแตะที่ลิงก์นะครับด้านล่าง เสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้มันจะถามว่า จะเปิดด้วยตัวไหนนะครับ ตัวนี้แนะนำให้เป็น Safari นะครับแตะที่ Safari เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะวิ่งหน้าเว็บไปนะครับ จากนั้นนะครับนะครับแตะเข้าไปก่อน ให้มันวิ่งไปเปิดด้วย Safari นะครับ รอมันโหลดแป๊บนึงอ่าแบบนี้นะครับจริงๆนะครับท่านจะสามารถเปิดดูใน จากลิงก์แบบนี้ก็ได้หรือ อย่าทำให้มันเป็นแอปนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ท่านแตะไปที่ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนตรงนี้นะฮะ แตะไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับก็สไลด์ขึ้นไปนะครับ สังเกตตรงนี้นะฮะ Add to home screen หรือส่งไปยังหน้าจอนะฮะกรณีเป็นภาษาไทยนะครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะเจนนะครับตัวนี้นะครับ แล้วทุกอย่างนะครับท่านก็ไม่ต้องแก้นะครับ กดตรง add หรือเพิ่ม ปุ๊บ อ่า อันนี้ อันนี้ผม ผมติดตั้งไว้เมื่อวานแล้ว ผมลบออก ทุกอย่างก็เหมือนแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ลอง ลองแตะเข้าไปดูนะครับว่า มันจะได้ไหมนี่ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามันโหลดแป๊บนึง เรียบร้อยครับ หน้าตาเหมือนแอป แต่ว่าตัวนี้ไม่ มันจะไม่กินพื้นที่ของเครื่องนะฮะ นี่ครับ สำหรับ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ ใช้วิธีนี้ได้เลยครับ เหมือนท่านติดตั้งใช้แอปพลิเคชันทุกอย่างนะครับ ครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ ลองไปทำดูนะครับ สำหรับ iOS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone แล้วก็ iPad ครับ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ผมติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้จาก description ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ